ตุ้มหูของแบบอจของอาจจะรอสดอหรือแอปส้ม ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ไม่แพงค่ะ แบงค์แดงแบงค์แดง พ่อไปถ่ายหนัง สีผมแค่รู้ว่าสีน้ำตาลแต่เฉดไม่รู้เลย ต้องทำบราวนี่ละผมก็ลืม หมายถึงว่าต้องทำบราวนี่ ผมไม่ได้ทำเองวันนี้ ใช่ค่ะ จะไปทำขายที่ร้านนะคะ ถ้าเกิด อยากลองทานก็มีที่ร้านเราก็สั่งได้นะคะ ไม่ได้เรียนทำขนมนะคะ เพราะว่าลองผิดลองถูกแล้วก็จริงๆมันก็พลาดเยอะมากเลย แล้วก็ทิ้ง แต่วันนี้ไม่ได้ทำชีสเค้กหน้าไหม้แน่เลย เพราะว่าครีมชีสไม่พออ่ะวันนี้ไปทำงานมาค่ะ เดี๋ยวจะตัดคลิปให้ดูนะว่าไปทำอะไรมาพูดแบบอันนี้ได้ไหมอ่ะ แบบรอมอหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพูดชื่อเต็มได้ รอมอหรือกออย่างเงี้ยหรอ หรือว่าแบบเราสามารถพูดชื่อเต็มได้อ๋อ สั่งได้ในรอมอ <laughs> ตลกเนาะพรุ่งนี้ที่คิดว่ามีแน่ๆก็คือเค้กสตรอเบอรี่กับบราวนี่ค่ะ แต่ว่าส่วน Apple Crumble เดี๋ยวขอดูก่อนว่าครีมชีสพอหรือเปล่า แต่ก็อยากทำนะคะ รอมอ รอมอ ก็คือรอมอ <laughs> ก็ไม่เขาไม่ให้พูด ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ รอมอ ก็คือเป็นการส่ง รอมอ อ่ะ ที่แบบแอปสีเขียวอ่ะ อ๋อรสเขียว รสเขียวรสเขียว เออ มันก็เขียวทั้งคู่ ขอบคุณคุณปอยสีค่ะ กัลยาณีรุ่นไหนจำรุ่นไม่ได้อ่ะแต่ว่า น่าจะแบบ จบมา19-20 ปีแล้วมั้ง เสื้อของลองชองนะคะ ถ้ามีเบบีก็ขอให้หน้าเหมือนเจมส์เพราะโฟมไม่มีดั้ง พรุ่งนี้ไปอุดหนุนถ้าใครได้ไปอุดหนุนบราวนี่หน่อยนะคะ ขอบคุณคุณน้ำตาล ขอบคุณ คุณไบรท์นะคะ ขอบคุณคุณเมเมค่ะ อู้ขอบคุณคุณกอล์ฟขอบคุณคุณ นินนะหรอหนิง เปิดทุกวันนะคะปิด3 ทุ่มบราวนี่กดสั่งได้ค่ะ มี คือถ้าเกิดกดแล้วอะถ้าเกิดกดในเมนูขนมแล้วแบบมันไม่มีขนมอะแปลว่ามันหมด <laughs> โฟมอาจจะเติมขนมส่วนใหญ่อาจจะช่วงบ่าย ซึ่งเดี๋ยวนี้ มันขายดีก็เลยแบบอาจจะหมดเร็วหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่โฟมจะแบบเอาขนมไปเติมอะ ประมาณบ่าย เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ต้องไปทำขนมแล้ว ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ได้นอน ไปก่อนนะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้ ถ้าว่างอีกจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ